ตัวครับ
อืม
ตั้งแต่ขยายผล ก่อน ถ้าจะเล่าย้อนหลังนะก็ก่อนเมื่อการหลงมาอยู่ที่นี่ชาวบ้านที่นี่ก็เป็นหนี้กันติดหนี้นะ อ่าติดหนี้เพราะเพราะอย่างเพราะว่าเขาต้องไปยืมตัวเรื่องที่เขาลงทุนอ่ะ แต่ตัวนี้บ่ได้ยืมหนี้บ่บ่มีหนี้สิ ลดได้สองปีละ
อืมอันนี้มีจดบันทึกเลยก็จะ
ครับชาวบ้านก็มี
อืมจดบันทึกบัญชี
จดบันทึกอืม บัญชีเอ่อรายจ่ายรายเข้ารายจ่าย
ครัวเรือนค่ะ เจ้า
เพราะว่าแต่ก่อนเขาบ่ฮู้บัญชีเนาะ
เจ้าอย่างสมมุติว่าแต่ก่อนนี้ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเนี่ยรายได้ต่อปีจะได้สักเท่าใดคะ
อืมรายได้มันจะได้ต่อไร่ต่อปีนึงก็สี่พันบาท
สี่พันบาทแต่พอพอมาปลูกพืชเสริมหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ครับ
มีรายได้ขึ้นแหมเท่าใด
เพิ่มอีก เป็นเจ็ดพันบาทต่อไร่นะ
อืม
สรุปแล้วนะ
ค่ะโอ้เกือบเท่าตัวเนาะ
แล้วก็มีสิ่งอื่นโดย เพราะว่าเขาเขาจะมีกลุ่มเป็นแบบรายได้ย่อยของของกลุ่มแม่บ้านอีก กลุ่มแม่บ้านก็จะมาทำเป็นกลุ่มแล้วก็ขาย เสื้อผ้าแบบย้อมธรรมชาติสีธรรมชาติ
อืม เจ้า
แล้วก็ขายให้นักท่องเที่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นรายได้ของกลุ่ม
เจ้า
ถ้าได้ ในกลุ่มแล้วก็มาแบ่งกัน ปันผล
เจ้า ย้อมสีธรรมชาตินี่เอาอะอย่างสีจากอะอย่างค่ะ
จาก ต้นไม้ จะเป็นไม้บาดูแล้วก็ต้นกล้วยกล้วย หลายอย่างไม้บริบไม้ที่ที่นะ
อืมแล้วแล้วไม้มูนี่เอามาจากไหนเหรอ
เอาในป่าครับ
อ๋อเข้าไปเก็บจากในป่ามา
อืมที่เขาปลูกเอง
เจ้า
สมมติต้นไม้เนาะไม้บาดูเขาเขาจะเอาเปลือกมันก็ออก นิดหน่อยเอาข้างหนึ่ง แล้วก็ไปเอาไปต้มย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ย้อมมีกลุ่มที่กลุ่มแม่บ้านเขาเนี่ยตลอด
อืม
อันนี้ก็จะขายแบบ เป็นกลุ่ม
อืม
อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งที่เขาเป็นรายได้ของ กลุ่มแม่บ้านอ่ะ
เจ้าแล้วเอาไปไปขายที่ไหนคะขายในหมู่บ้านหรือส่งไปขายข้างนอก
บางเทื่อก็มีไปขายที่เชียงใหม่ก็มีถ้ามีงานก็เอาออกไปขาย แล้วก็อีกโซนนึงคนมาดูงานที่นี่ก็ขายที่นี่ครับ
อืมส่วนใหญ่เปิ้นมาดูงานอะไรอย่างที่นี่ค่ะ
คนมาดูเรื่องอ่าข้าวโพดเรื่องถั่วนะครับ
อืมแสดงว่าที่นี่เป็นแหล่งดูงานเลยเนาะ
วิธีเออ ครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของที่นี่เนาะ
อืม เจ้า ไผ่ปลาเข้ามาดูเจ้า
ส่วนมากเขาจะเป็นขยายผลของการลงที่อื่นแล้วก็มาดูที่นี่เนาะ แล้วก็เอาที่นี่ไปดูที่อื่น
อ๋อแลกกันไอ้ละเจ้า
ครับก็ ที่นี่ก็ผมได้ไปดูหลายที่ครับ
ป้าหลวงไปที่ไหนมาบ้างคะ
ไปที่แม่คำปองก็ไป
อ๋อแม่กำปอง
ไปอ่าที่ห้วยไข่ก็ไป เมืองการก็ไปไปหลายที่
โอ้ได้
แล้วก็ไปดูไปดูแล้วก็เอามาปฏิบัติ ตามที่เขาไปดู
เจ้า
ก็ดี
ได้ผลกันแล้ว
ครับได้ผลดี
อืม
ตอนแรกหมูนี่ก็เขาไม่ได้ทำเป็นหมูหลุม พอดีผมก็ไปดูงานที่ห้วยของไข่นะของ ที่ห้วยของไข่ของพระเจ้าอยู่หัว
เจ้า
เปิดเขาทำแบบหมูหลุมเขาก็มาทำ ปีนึงก็ได้ประโยชน์ หลุมหนึ่งหมูแปดโตก็ได้ห้าสิบกระสอบปุ๋ย แล้วก็เอาไปใส่ตามที่